นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ว่าตามข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ดอกไม้
ดอกไม้
เพื่อเป็นพุทธบูชา
เพื่อเป็นพุทธบูชา
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
จตุปัจจัย
จตุปัจจัย
เครื่องสังฆทาน
เครื่องสังฆทาน
ขนมนมเนย
ขนมนมเนย
น้ำดื่ม
น้ำดื่ม
และข้าวของต่างๆทั้งหลายเหล่านี้
และข้าวของต่างๆทั้งหลายเหล่านี้
ถวายแด่พระสงฆ์
ถวายแด่พระสงฆ์
เพื่อเสริมบารมี
เพื่อเสริมบารมี
ต่ออายุ
ต่ออายุ
สะเดาะเคราะห์
สะเดาะเคราะห์
และอุทิศบุญให้
และอุทิศบุญให้
ญาติญาติทั้งหลาย
ญาติญาติทั้งหลาย
ที่ละโลกนี้ไปแล้ว
ที่ละโลกนี้ไปแล้ว
ทั้งที่มีชีวิตอยู่ก็ดี
ทั้งที่มีชีวิตอยู่ก็ด
มีบิดามารดา
ี มีบิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
พี่ป้าน้าอา
พี่ป้าน้าอา
ลูกหลานญาติมิตร
ลูกหลานญาติมิตร
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าบ้านเจ้าเรือน
เจ้าบ้านเจ้าเรือน
เจ้าป่าเจ้าเขา
เจ้าป่าเจ้าเขา
เจ้าวัดเจ้าวา
เจ้าวัดเจ้าวา
เทวดาทั้งหลาย
เทวดาทั้งหลาย
ผีไม่มีญาติ
ผีไม่มีญาติ
ขอให้ท่านเหล่านั้น
ขอให้ท่านเหล่านั้น
จงได้มีส่วนร่วม
จงได้มีส่วนร่วม
ในการถวายทานครั้งนี้
ในการถวายทานครั้งนี้
และขอให้ท่านทั้งหลาย
และขอให้ท่านทั้งหลาย
จงมายินด
จีงมายินดี
และอนุโมทนา
และอนุโมทนา
เมื่อมาอนุโมทนาแล้ว
เมื่อมาอนุโมทนาแล้ว
ขอความสุขความเจริญ
ขอความสุขความเจริญ
ขอความมั่งมี
ขอความมั่งม
ขีอความโชคด
ขีอความโชคด
ขีอความสำเร็จ
ขอความสำเร็จ
ในสิ่งที่ข้าพเจ้าปรารถนา
ในชีวิตของข้าพเจ้าปรารถนา
จงมีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงมีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลและนานเทอญ สาธุสาธุสาธุ
เอาเชิญ
นี่
เอายาย ไหนร้านผ้าม่านไหนไหนล่ะ
เจ๊ดวง เอามา
ผ้าม่านเราอยู่แขวนหน้าร้านเลยครับ
น้ำเราไปเท
ต้นไม้
ต้นไม้ไป
ขอบคุณมากเลย
อนุโมทนาบุญนะเสียข้าวพ่อแล้ว
ครับ
ไม่มีกฐินสามัคคีนะ
ใช่ใช่ใช่
นามลูกหลาน
ลึกแล้วเนี่ยตรงกันตรง
นะ
พ่อเดี๋ยว ปาไปตรงที่ตรงนั้นก่อน
เออ
หลวงพ่อบอกว่าไปรับพรแล้วไปกินข้าว
มามามา
สาธุ ถ่ายหนู
โอเค